สวัสดีจ้าพี่น้อง มีไผมักกินบักหุ่งสุกคือกันบ่ค่ะ มื้อนี้สิมาบอกวิธีเทคนิคง่ายๆ ในการปอกบักหุ่งสุกนะคะ ฝานบักหุ่ง ตัดแนวใดจะปอกเปลือกง่ายเนาะค่ะ อันบักหุ่งนี่ก็ได้มาจากงานกฐินค่ะ ไปวัดไปแห่กฐินก็ได้บักหุ่งมา ได้กล้วยมา ก็เอามาก็บ่ได้มากินผู้เดียวนะคะ แบ่งปันหมู่ อันนี้ก็กำลังจะฝานใส่กล่องไปกินที่ทำงานค่ะ ให้หมู่เพิ่นกินนำ บักหุ่งนี่ พวกบักหุ่ง พวกกล้วยนี่ เขาก็สิเอามางานกฐินเนาะค่ะ มาใส่กฐิน เป็นบริวารกฐิน เพิ่นก็สิมีการสวดการหยัง ก็เป็นสิริมงคลเด้อค่ะ ก็เป็นการดีนะคะ ก็เลยเอามากินเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตเฮา ก็แบ่งให้หมู่กินนำ นี่ค่ะ วิธีการฝานบักหุ่งง่ายๆ ค่ะ ฝานเปลือก ก็ให้ผ่าครึ่งบักหุ่งก่อนนะคะ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นทางขวางประมาณนี้เลยค่ะ ส่ำนี้เลย แล้วก็ลอกเปลือก เอามีดนะคะ ฝานเปลือก มันก็จะฝานง่ายค่ะพี่น้อง แล้วก็บ่บางจนเกินไป บ่หนาจนเกินไป มันก็จะบ่ขมค่ะ บางคนฝานทางยาวนะคะ บางเทื่อเอามีดสองคมมาฝาน บางเทื่อมันก็สิยังออกบ่หลาย มันจะเหลือขุม ถ้าเราปาดแบบนี้ เราสิรู้ค่ะว่ามันลึกขนาดใด รอบของสีบักหุ่งเปลือกมันสิฮอดช่วงใดนะคะ นี่ค่ะ เราก็ปอกลอกไปแบบนี้ค่ะ มันจะง่ายกว่ากันนะคะ ง่ายกว่าปอกทางยาว ถ้าพี่น้องบ่เชื่อ พี่น้องลองปอกเบิ่งนะคะ ผ่าครึ่งแล้วก็ครึ่งหนึ่งปอกทางยาว ครึ่งหนึ่งปอกทางสั้นแบบนี้ สิรู้ว่าตัวใดง่าย เราก็ตัดให้มันพอดีคำนะคะ บ่น้อยบ่ใหญ่ น้อยหลายก็บ่งามค่ะพี่น้อง ใหญ่หลายก็บ่เป็นตากินเนาะค่ะ ให้มันพอดีคำ การเฮ็ดอาหาร ถ้าเราเฮ็ดให้สวย ให้พอดี ให้งาม คนกินก็อยากกินนะคะพี่น้อง มันก็ คันซั้นเขาก็คือสิบ่มีการประดิษฐ์ประดอยดอกค่ะ การเฮ็ดอาหารเนาะ บางคนว่าเฮ็ดหยังยาก เฮ็ดจั่งใดก็กินได้ตั่ว เพิ่นว่า ก็แม่นอยู่ค่ะ แต่ว่าเรามีเทคนิคการเฮ็ดการหยังนี่ มันก็สิดีกว่ากันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ถ้าไผเคยเฮ็ดกับข้าวก็สิรู้นะคะว่า แต่ว่าการเฮ็ดอาหาร การเฮ็ดทุกอย่าง มันจะมีเทคนิคค่ะพี่น้อง ให้เราศึกษา ให้เราเรียนรู้ เราก็สิรู้เองนะคะ นี่ค่ะ ฝานแป๊บเดียวจะแล้วแล้ว อันนี้ก็ใส่กล่องไปกินที่ทำงานนะคะ ค่ะ เราก็จะเห็นร่องเห็นรอย เห็นสีว่าเปลือกมันฮอดไส เราต้องปอกลงฮอดไสจั่งซี้นะคะ นี่ค่ะ เทคนิคง่ายๆ ค่ะ บางเทื่อเราขว้านเลยก็ มันก็บ่หวิดเนาะค่ะ เราก็ปอกใจข้างในออกทีเล็กทีน้อยค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดถ้ามีเทคนิคอิหยังดีๆ ก็สิเอามาฝากพี่ฝากน้องอีก สำหรับคลิปนี้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ